วันนี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจในฐานะรองหัวหน้าคณะทำงานและคณะทำงานย่อยเพื่อพิจารณายกร่างกฎหมายลำดับรองและเตรียมความพร้อมในการรองรับการบังคับใช้ร่างพระราชบัญญัติจราจรทางบกพ.ศ. 2565 ได้ออกมาชี้แจงกฎหมายจราจรใหม่จะมีผลบังคับใช้ให้เบาะที่2ต้องคาดเข็มขัดฝ่าฝืนปรับ 2,000 บาท ทำให้คนที่ใช้กระบะแคปที่ไม่มีเข็มขัดออกแบบมาเพื่อใส่ของมีปัญหาพลตำรวจโทประจวบกล่าวว่าเรื่องดังกล่าวเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนซึ่งข้อเท็จจริงพรบจราจรทางบกฉบับที่ 13 พ.ศ. 2565 จะเริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 5 กันยายน 2565 โดยตำรวจจะต้องออกประกาศเกี่ยวกับการโดยสารในกลุ่มรถที่มีที่นั่งไม่สามารถตั้งเข็มขัดนิรภัยได้ภายใน 90 วันนับตั้งแต่วันที่พรบมีผลใช้บังคับโดยจะมีคณะทำงานพิจารณายกร่างกฎหมายที่มีพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผบ.ตร.เป็นที่ปรึกษาและพลตำรวจเอกปรีชาเจริญสหายนนท์ที่ปรึกษาพิเศษตำรวจเป็นหัวหน้าคณะหารือร่วมกันระหว่างกรมขนส่งทางบกกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการจัดทำร่างประกาศฉบับดังกล่าวซึ่งในเนื้อหาสำหรับรถกระบะแคปนั้นกำหนดให้รัดเข็มขัดเฉพาะแถวหน้าในส่วนของแคปไม่ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยแต่กำหนดให้มีผู้โดยสารไม่เกิน2หรือ3คนซึ่งยังอยู่ระหว่างพิจารณาของคณะทำงานพลตำรวจโทประจวบกล่าวอีกว่าปัจจุบันร่างประกาศฉบับดังกล่าวอยู่ในกระบวนการของคณะทำงานพิจารณายกร่างกฎหมายในการนำเสนอร่างให้คณะกรรมการใหญ่เห็นชอบและออกประกาศให้มีผลใช้บังคับตามกฎหมายต่อไป